It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up my phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m.
เลโอเขาว่าเขาท้องเสียแล้วก็ปวดหัวนะคะ ก็เลยเอายาพาราให้กินก่อน เป็นยาจากไทยนะ มีท้องเสียด้วยเมื่อวานทำอะไรกินอะไรผิดหรือเปล่าทำไมท้องเสีย หนูกินยาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีขึ้นแหละ หนูนั่งพักตรงไหนก็ได้ ตรงข้างล่างก็ได้ หรือขึ้นไปนอนก็ได้ วินเซนต์กินยาหรือกินยา อ่ะ กินยา กินยานี่หนูกินยา วินเซนต์เป็นเด็กกินยาง่ายมากเลย กินเองไม่ต้องป้อน <laughs> เอ้ยเก่งจังเลยอะลูก หมดแล้ว ยาหมดแล้ว นึกว่าขนมเหรอ เก่งมากครับ กินยาแก้ท้องเสียนะคะ เก่งเก่ง มี2เม็ด กินเองทั้ง2เม็ดเลยอะ โอ้โห ลูกแมว ตัวกลมเร็วมากเลย ลูกกุชชี่ สวยมาก สีเริ่มแบบละมุนสุดๆ และนี่คือพี่วินเซนต์มาทักทายน้องๆเนอะลูกเนาะ กลายเป็นน้องหนูแล้วกันเนาะ ก็นี่เราก็จะไปคาเฟ่กันนะคะ พาคุณตาไปด้วย
Calling is crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love.
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาตอนเช้านะคะ ก็จะไม่น่าจะมี Morning Set เกิน 11 โมงแล้ว มากินแบบดื่มน้ำของหวานอะไรเงี้ย คุณตาก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ แนวคาเฟ่ อุ๊ย เขาแบบถึงตอนเที่ยงอ่ะ นึกว่าหมดไปแล้ว เพราะว่านี่มัน 11 โมงกว่า ยัง Morning Set ได้อยู่นะคะ ก็เลยได้ขนมปังมาเหมือนเดิม คุณตาเลือกเป็นขนมปังใส่ บัตเตอร์นะคะ ใส่เนย แต่เพิ่มน้ำตาลเอง ส่วนของบีก็ไข่เหมือนเดิม คือถ้าเรามาไม่ทันตอนเที่ยงอ่ะ เราก็จะไม่ได้ขนมปังอันนี้ ก็ได้แต่เครื่องดื่มมา ต่างกันแค่นี้ เครื่องดื่มคุณตาก็คือโกโก้ค่ะ เพราะเดี๋ยวกาแฟมันจะเป็นแบบขมแล้วเขาติดกินหวานก็ต้องใส่น้ำหวานเยอะ เลือกโกโก้ไปเลยหวานมาแล้ว ส่วนของป้าป่าก็เหมือนเดิมนะ ไอติม แล้วก็กาแฟเขาอะ โกโก้อะไรนะ โอเคไหม
โกโก้อร่อย
อิ่มพอดีค่ะ คือตอนเช้าอ่ะคุณตาทำข้าวต้ม ทุกคนก็กินข้าวต้มกันอิ่มมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับมากินน้ำหวานอะไรเล่นกัน ทีนี้ก็กลับมาบ้านค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปบ้านภูเขานะ จะไป โรยตัวฆ่าหญ้า แต่ป้าป่าอยู่บ้านนะ เลโอก็อยู่บ้านนอนพักไป เดี๋ยวไปกับคุณตา ไปบ้าน ภูเขากันนะ ส่วนเลโอไปดูแลวก็พักผ่อนกินยาแล้วก็นอนพักต่อไปค่ะ ขึ้นได้ไหม รถมันสูง โอเค
I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes.
มาถึงที่บ้านภูเขาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะโรยตัวยาฆ่าหญ้าให้หมดเลยนะทุกที่เลย แต่เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ต้นไม้อ่ะต้องห่างจากต้นไม้ประมาณ1เมตร ไม่งั้นต้นไม้ตาย ก็เนี่ยโรยไปให้ทั่วรอบๆไปเลย คุณตาก็มาชมนะตอนที่มาตอนแรกๆอ่ะมันเห็นไม่ชัดไม่รู้บ้านเป็นยังไง มาคราวนี้อ่ะเห็นบ้านชัดแล้ว วันนี้เราก็มีผู้ช่วยอ่ะ ช่วยกันโรย อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบผงละเอียดนะคะ
ตัดมา
อ๋อโรยเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่ ช่วยกันโรยนะ มันมีหลายฝั่ง แล้วพอโรยเสร็จอะค่ะ เราก็ต้องรอให้ฝนตกพรุ่งนี้ ตัวมันถึงจะละลายแล้วมันถึงจะได้ผล ตอนแรกเราไม่รู้เราก็แบบไปโรยเฉยๆ ไม่มีน้ำไม่มีอะไรมันก็ไม่ละลายอะ อันนี้ละลายแล้ว คือรีบมาทำวันนี้ไม่ใช่อะไร พรุ่งนี้ฝนตก นี่ค่ะ โรยแบบโอ้โห ทั่วไปหมดเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าคือไม่งั้นมันก็จะขึ้นเหมือนที่เราก่อนตัดอะค่ะ ต้องแบบกันไว้เลย แล้วโรยอันเนี้ยเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ9เดือนนะคะ แบบไม่มีอะไรจะขึ้นมาเลย นี่ อันนี้คุณตาก็โรยฝั่งนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็กำลังไปโรยฝั่งตรงนู้นอยู่ นี่ นี่ค่ะ 9 เดือนนะคะ3 กิโล อันนี้ยังพอเหลือ เดี๋ยวเอาไปบ้านอื่นด้วย นี่เหมือนเราโรยไปวันนี้ใช่ป่ะ แล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะโล่งไปอย่างนี้เลย แล้วก็อยู่ในสภาพนี้ไปประมาณ 9 เดือนอะ ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่มาเช่าแล้วว่าจะทำยังไงต่อไป โอเค จบงาน ทีนี้ก็รอคนมาชมบ้านนี้ นี่ให้มินิมินิลงอย่างเดียวนะ ของบียังไม่ลงเอง คือพอเราลงในเว็บบอร์ดเองอะ เราก็ต้องเป็นคนมาพาเขามาดูอะ ก็เลยยังไม่ลง และอีกอย่างหนึ่งคือพอเราลงเว็บบอร์ดเองนะก็จะมีแต่คนต่างชาติ เพราะว่า คือคนต่างชาติอะเขาจะอาจจะไม่นิยมไปหาบ้านกันตามบริษัทมินิมินิหรืออะไร เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเยอะ อาจจะแบบโดนปฏิเสธทันทีว่าแบบ ไม่ให้คนต่างชาติเช่า หรือว่า ต้องมีเอกสาร มีผู้ค้ำประกัน มีอะไรหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเช่ากับเรา เราก็เข้าใจเนาะว่าแบบคนต่างชาติด้วยกันไง แล้วแบบก็ได้ ถ้าแบบผ่านบริษัทประกันเงินค่าเช่าก็ผ่านเลยง่ายๆอะไรเงี้ย โอเค รอพรุ่งนี้ฝนตก ตัวยาก็จะซึมเข้าไปในพื้นดิน แล้วก็จัดการพวกหญ้าต่างๆ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแป๊บๆ ขึ้นเต็มอีกค่ะ เร็วมาก นี่มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่บ้านเราเป็นคอนกรีตนะคะ เพราะเราไม่มีเวลามาดูแล ชมความร่มรื่น แล้วก็มีเสียงนก เสียงอะไร เสียงแมลงค่ะ บรรยากาศดีมาก
To the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy.
แวะมาทำธุระที่ธนาคารนะคะ คุณตาก็นอนรอในรถก่อนนะคะ
The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you. No. It's 9 a.m. Last night we fucked up.
มาที่บาโลนะคะ เป็น home center กับซูเปอร์ค่ะ ที่นี่จะเอากุญแจมาปั๊มอ่ะ เอากุญแจให้เขาปั๊มแล้วนะคะ 20 นาที ระหว่างนี้ก็ไปซื้อของกัน ตรงบาโลเนี่ยจะมีขายร้านมูจินะ ไหนดูซิเขาแบบว่ามีแกงไทยอะไรเนี่ย แกงเขียวหวาน เนี่ยเขาขายแกงเขียวหวาน เอามาวางโชว์เยอะแปลว่าคนซื้อเยอะนะคะเนี่ย
คนชอบเนี่ย
ขนมเขาก็เยอะเยอะอะ โอ้แต่สาขานี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะเนี่ย เมื่อวานก็ไปซุปเปอร์ วันนี้ก็ซุปเปอร์อีกอ่ะ เขามีองุ่นอะไรนะคะ เรียกว่ามัสกัตให้ชิมนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมเป็นคนไม่ชอบกินอันเนี้ย อุ้ยพุดดิ้งเขาทำดีมากเลยอ่ะ3อัน 1,000 เยนมันดูถูกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอันนี้ดูใหญ่มากเลยอ่ะ500กว่าเยนเองเหรอเฮ้ย นี่ที่นี่เขามีขายเป็นแบบข้าวซูชิให้เลยนะคะ รู้สึกราคาปลามันแพงขึ้นเยอะมากเลยไม่ค่อยกินเลย เราก็ต้องให้พ่อครัวเขาเลือกนะคะว่าเขาจะทำอะไร เรื่องของเรื่องคือมาซื้อน้ำมันเพราะว่า คุณตาเขาเป็นคนใช้น้ำมันแต่มีทำอาหารไม่ใช้น้ำมันใช้นิดหน่อยนิดเดียวมากๆน้ำมัน900 กรัม400 เยนนะโอ้ทำไมที่ดูพื้นขาวสะอาดใส แล้วก็มาซื้อพริกไทยอ่ะเพราะคุณตาเขาทำอาหารเขาต้องใส่พริกไทย แล้วที่บ้านเราอ่ะใส่แต่ชิโอโคโชก็คือเกลือกับพริกไทยรวมกัน มาแวะกินไอติมสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> หิวน้ำหิวไอติมอะไรก็ว่าไปไอติมหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะก็ไม่พ้น มันหวานกับเกาลัด นี่ของคุณตาเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะและของบีเป็นอะไรนะมันหวานนะ น้ำซอสมันหวานดูจากสีแล้วแบบไม่มั่นใจเลยอ่ะ มันจะอร่อยไหม อันนี้โอเคค่ะรสชาติดีมีความมันหวานมาก แล้วก็มาแวะ100 เยนให้คุณตาดูของหน่อยอ่ะ เอาขวดเนี้ยไปใส่น้ำจิ้มน้ำซอสผัดกะเพรา เวลาเด็กๆเขาทำได้ใส่ง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้ร้าน100 เยนแต่ไม่100 เยนก็เยอะนะ คือมันก็ขาย100 เยนไม่ได้แหละมันก็แบบต้อง500 เยน300 เยน แต่100 เยนอันนี้มันคือไกลบ้านเรานะเลยไม่ค่อยได้มา แล้วก็มา GU กันต่อ พาคุณตามาดูเสื้อนะ แล้วก็มาซื้อของให้ลูกค้าด้วยเลย ใส่เบอร์ XL ใช่ป่ะ
XL เนี่ยได้ เรียบดีว่ะเออดี
นี่มันแบบเรียบๆผู้ใหญ่ใส่ได้ นี่แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วนี่คืออะไรอันนี้คือใส่เองใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าน้องเด็กใช่ไหม
<laughs> สกาโมโต้เนี่ย มันไม่ เอาผู้ใหญ่หน่อยแล้วกันเถอะ
ลืมไป
นี่นะกลับมาบ้านกันแล้วไหนหนูบอกกลับมาเย็นไงก็ไม่เย็นนะนี่เพิ่ง4 โมงเองเพื่อนมาเหรอ
I know that it's crazy, not logical, against all odds. I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games.
ไปส่งนิคุที่บ้านเพื่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย 6:30มารับ นี่คุณตาทำอาหารให้ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ คุณตามาเราก็ได้กินอาหารไทยอร่อยอร่อยทันที
ครับ เอาอะไร
ก๋วยจั๊บ
ใส่หมูสับเหมือนเดิม
ให้คุณตาทำอาหารให้ เนี่ยเลโอก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ น้อยนอนพักได้อะไรกินยา ส่วนเลโอนี่เขาทำเองนะคะ คือรอบนี้คุณตามาแป๊บเดียวนะ คุณตากลับวันไหน
ที่8
กลับ ฮะ ไม่ใช่สิว่ากลับมา28กลับวันไหน
8 ตุลา
เอาไว้กลับวันที่8ตุลานะคะ คือเหมือนกับว่ามาเรียกว่ามาพักผ่อนหย่อนใจบ้าง จากที่ว่า ต้องไปกลับโรงพยาบาลมาตลอดหลายเดือนน่ะ ก็มีความเครียดมีอะไรก็เลยบอกว่าคุณตามา แบบมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่า ส่วนคุณยายก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่ามีคนดูแลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ น้าเบียร์ก็ไปดูคุณ แล้วก็มีญาติพี่น้องคุณยายอีก และแถมยังมีพยาบาลหมอมากมาย รวมถึง ญาติเตียงข้างๆด้วย <laughs> คือเขาคอยส่งข่าวให้ตลอดนะคะ ก็แต่คุณยายก็อยู่ใน เรียกว่าอะไรสภาวะที่แบบแข็งแรงค่ะ จะเรียกว่าแข็งแรงก็เรียกว่าไม่มีโรคอะไรแทรกซ้อนอ่ะ อยู่ในแบบปลอดภัยอ่ะ คุณตาเลยบอกคุณยายขอไปหาหลานๆแป๊บนึงนะ มากินอาหารมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดกะเพราอยู่ในขวดลูกหนูจะทำผัดกะเพราใช่ไหม
พอจะได้แล้วครับเจ้าเนี่ยจะได้
คุณตานี่ทำก๋วยจั๊บให้ลิคุอยู่นะ แต่ว่าเลโอเขาทำของเขาเองอะคุณตาไม่ต้องทำให้ก็ได้
ข้าวหมดพอดีที่จะสาวไป
ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ชะเน
The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. It's 9 a.m. Last night we fought down at the club. But yet you're here in my arms. The calling is crazy. I know that it's crazy. Not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play.
Game. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy.